มันทำแล้วมันเหมือนกับไม่ได้ทำอะค่ะ แล้วเราก็อยากจะมาแก้ให้มันมีความโด่งมากขึ้น มีมิติแล้วก็ให้มันละมุนมากขึ้นจากเดิม คุณหมอดีมก็บอกว่าได้ ก็สามารถทำได้ตามที่เราต้องการ
Review Story
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภกวดีรณรงค์นะคะ ชื่อเล่นชื่อกุ๊กกิ๊กค่ะ อายุ 24 ปีค่ะ ตอนนี้ก็เป็น marketing อยู่ร้าน Darwin Coffee ค่ะ ก็มาทำจมูกค่ะ ครบ 1 ปีแล้วค่ะ กับคุณหมอดีม ก่อนทำคือต้องบอกก่อนว่ากิ๊กมาทำเพราะว่ากิ๊กเคยทำมาก่อนแล้ว แล้วกิ๊กก็มาแก้กับคุณหมอดีม เพราะว่าจมูกที่ทำมาครั้งแรกอะ่ะ มันทำแล้วมันเหมือนกับไม่ได้ทำอะค่ะ คือมันไม่ได้โด่งตามที่เราต้องการ แล้วเราก็อยากจะมาแก้ให้มันมีความโด่งมากขึ้น มีมิติ แล้วก็ให้มันละมุนมากขึ้นจากเดิมค่ะ คุณหมอดีมก็บอกว่าได้ ทรงก็ได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ ชอบมากค่ะ สวยคือเป็นทรงที่เราอยากได้มาอยู่แล้ว เพราะว่าเราชอบทรงที่มันละมุนเหมือนเกาหลีดูแบบไม่แข็งเกินไปแล้วดูแบบไม่โป๊ะถูกใจมากหลายๆ คนก็ชมว่าสวยทรงนี้